นี่เบิ่งคุณพ่อบ้านลองเอารองเท้ามาทิ้งตุ้ง นี่ <laughs> นี่หวัดดีจ้ามื้อนี้แพนพามาเบิ่งคุณพ่อบ้าน เฮ็ดถังขยะ นี่ กำลังตัดเลยนี่ เดี๋ยวแพนจะพามาเบิ่งตอนเพิ่นเชื่อมเลยจ้า คุณพ่อบ้านเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วมีหยังแน่จ้าคุณพ่อบ้าน
ก็มีเหล็กขนาดสองหุน ตัดเหล็กร้อยสิบ เส้นสองเส้น แล้วก็ดัดเป็นวงกลม ดัดง่ายๆนะไอเหล็กสองหุน แล้วก็มีเหล็ก สองหุนเส้นเดียวกันนั่นแหละ มาตัดอันนี้เพื่อจะทำมาตั้งทำโครง แต่นี้ตัดเก้าสิบเซน สี่เส้นเก้าสิบเซนสี่เส้นร้อยสิบสองเส้น ก็มีแค่นี้แหละ อันนี้ก็งอ ไอ้เส้นเก้าสิบหนึ่งงอ เพื่อที่เกาะปากถุง ถุงเรา
อันนี้เป็นถุงในของหัวอาหารไก่
ถุงหัวอาหารไก่
อืม
ก็เห็นมันมีประโยชน์ก็ใส่ได้ แต่ว่าเอาถ้าเอาไปใส่ แต่ไม่มีโครงมันก็ กองมะเยาะอยู่นี่เนาะ มันก็ยากนิดนึง ก็เลย ทำโครงใส่ดีกว่า ทิ้งขยะง่ายๆ
เอาไว้ทิ้งเศษผ้าของคุณพ่อบ้านก็ได้เนาะ เวลาหยิบผ้าออกมาแล้วก็เศษผ้าน้ำขยะที่ใส่ในบ้านน้ำ นี่ ถังขยะบ้านนอก <laughs>
เดี๋ยวเรามาเชื่อมกันเลย
นี่
ใส่แว่น ใส่ถุงมือ
เซฟตี้ เดี๋ยวเก็บถุงก่อน เดี๋ยวยีเขาไปเชื่อมน้ำเขาอีกถุงอ่ะ
ไอ้จุ๋ยเราเชื่อมหมด
อู้เกี่ยงเลยเด้
เหลืออยู่เหลือในบ้าน
นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วจ้า แสงมันเข่าตาควนเข่าตาน้ำ <laughs> นี่เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ แขวนถุงขยะได้พอดีเลย นี่ นี่เบิ่งคุณพ่อบ้านลองเอารองเท้ามาทิ้งตุ้ง นี่ <laughs> นี่คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแพนก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคลิปต่อๆไปแพนจะพาไปเฮ็ดอีหยังนำแน่เด้อจ้า นี่เบิ่งเอาคุณพ่อบ้านเอา
ลอง
<laughs>
ลองลอง
เออท้องก้อน เป็นก้อนโคโลอยู่กับรองเท้าเลยบาทที่นี่ <laughs>